ครูจะบอกอะไรให้นะ ถ้าเราอยากสำเร็จจริง สิ่งที่จะต้องมีคือคำว่าโฟกัส เห็นอะไรไหม พอเราโฟกัสความชัดเจนมันจะมากขึ้น ยิ่งเราเข้าไปใกล้มากเท่าไหร่ ความชัดเจน นี่เรียกว่าโฟกัส เป็นตัวอย่างให้เห็นเลยว่าคุณเห็นชัดเจน เห็นตัวหนังสือ เห็น รายละเอียด ยิ่งเห็นชัดความสำเร็จยิ่งมากขึ้น เมื่อเราถอยห่าง สิ่งที่เราโฟกัส เราจะเห็นชัดไหมคะ ไม่ชัด เราอยากสำเร็จจริง จงโฟกัส ความสำเร็จนั้น อยากรวย ทำอย่างไร ให้เกิดความรวยมั่งคั่ง โฟกัสสิ่งนั้น อยากสุขภาพดี ทำอย่างไรให้สุขภาพดี อยากมี รายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ ทำอะไรดีในยุคนี้ เห็นเขาทำอะไรกันบ้าง โฟกัสสิ่งนั้นค่ะ ครูกระแตประสบความสำเร็จในออนไลน์ อิสรภาพ ในการทำธุรกิจกับแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ เพราะครูกระแตจดจ่อโฟกัส โฟกัส โฟกัส ท่องคำนี้เลยค่ะ จงโฟกัส อะไรที่ไม่ใช่ ตัดออกไป อะไรที่ไม่จำเป็น ตัดออกไป โฟกัสกับสิ่งที่เรามองว่าใช่ เราตัดสินใจแล้ว เลือกแล้ว เวลาของเรา มีจำนวนจำกัด โฟกัสในสิ่งที่เราปรารถนา เรื่องไหน ให้ความสำคัญเรื่องนั้นจะเกิดขึ้น ให้ความสำคัญเรื่องรายได้ รายได้จะเข้ามา ให้ความสำคัญเรื่องหนี้ หนี้สินจะเพิ่มพูน เก็ตหรือยัง โฟกัส อิสรภาพ ความ มั่งคั่งเหลือเฟือ จะเกิดขึ้น คุณจะมีเวลา อิสรภาพจะเกิดขึ้น โฟกัสสุขภาพ คุณจะอ่อนเยาว์ คุณจะแข็งแรง คุณจะได้ อยู่กับความสุขในปัจจุบัน โฟกัส อนาคต สิ่งที่มาไม่ถึงคุณจะวิตกกังวล แต่วันนี้อยู่กับ ปัจจุบัน สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณ โฟกัสสิคะ โฟกัสค่ะ โฟกัส ชัดเจนไหมคะ เมื่อเราโฟกัส ชัดเจนไหมคะ ชัดเจน โฟกัสในสิ่งที่เราปรารถนา เราจะคู่ควร